หน้านี้นะคะผมจะมาสอนเอาของที่สามารถช่วยคุณได้ในการเอาชีวิตรอดในดรอก็คือปุ่มชีวิตรอดมาเลย มาที่ดรอบางคนอาจรู้ได้นะแต่ผมอะเพิ่งรู้ไงเดี๋ยวมาให้ดูคนคนคนที่ยังไม่รู้ให้ดูนี่กดที่ developer มา ผมเข้ากลุ่มไปแล้วนะก็จะได้เลย มี store ด้วย store ทั้งหมดก็คือ เอออันนี้ก็ไม่รู้ กินอย่างเดียว อันนี้สามอย่างเนี้ย หลาย Robux นั้นมาเล่นกันเลย ว่าจะตายหรือชนะก็มาดิ ถ้ามันถ้ามันมาคือแสดงว่าผมมีโอกาสตายสูงแน่นอนสมายเลย ผมเรียกมันมาสวายสมายเลอร์เพราะว่ามันยิ้มเหมือนกับสมายเลอร์ในแบบ อันนั้นเลยนะสมายเลอร์ในอันนั้นนะ โอเคตูไป join the group อะ เดี๋ยวก่อน achievement ผมผมได้แล้วอะไรบ้าง มาวันนี้มาตรวจ achievement นะ วันที่สองแล้ว เออเดี๋ยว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  achievement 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 หลายอันเกิน นี่คืออะไร run อ่า run play a run with with a friend ฮะ เดท ความที่ two step push coming for second you can อ้อนี้ต้องผ่านซีให้ได้ ฮะ ไม่ต้องรู้ อ่านี้ผ่านห้าสิบกับหนึ่งร้อยโอเคได้ เจอมิทูมิตี้ให้ได้ เจอแจ็ค กับ ปูหินมาเลย ผมมีหนึ่งชีวิตครับแต่ตอนนี้ มาดูกันเลย มีโค้ดไหม เออลืม เขาแจกแต่ผมไม่เห็น ไม่ต้องเอาแล้วก็ได้โค้ดโค้ดโค้ดเคิร์ดอะไรไม่เอาแล้ว สื่อลูสตาเอ็กนามาชานิยสเกล มันต้องกลับไปแก้ตัวอีกรอบนึงถ้าผมมีวิตามินซีนะ แต่วิตามินซีสำคัญสุดตั้งสามกระปุกเลยนะนั่นน่ะหนึ่งร้อยบาท กระปุกละยี่สิบอ่ะฮะบุกเยอะกระกระปุกละยี่สิบ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่กระปุกละยี่สิบ flashlight ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอา pick lock pick lock pick lock ไม่ค่อยได้ pick lock สองเอออันนี้ไม่ คอนฟิลโอเคไม่ได้มีอะไรเลยอ๋อรู้แหละ กด กดก็ไม่ได้ เฮ้ยเพื่อน ไฮ ไฮ ไฮไหนคนหนึ่ง จะบอกนะคนนั้นเขาออกไปแล้วอ่ะ เริ่มเซียนแล้วพอมาอีกวันหนึ่งอ่ะ ครับเล่นมาหลายเทคแล้วเริ่มเซียน อู้ผมจะได้เป็นอมองกุลในสักวันใช่ไหมเนี่ย โอเคครับแต่ตอนนี้น้องถ่าย คลิปอยู่ ดูกัน มาดูกันเลย บัวพลิกล็อกอยู่ตรงนี้
เอามาฝากพี่ของผม
ไม่มี ยังก็หมูสับหัวเหมือนเลย คืออะไร โอ้ ไกดิ้งไลท์
ใต้หมอนมาให้แม่หน่อยดิ
แต่
ตรงข้างตู้เย็นนะที่มัน ที่มันเป็นแบบเหมือนฟองน้ำข้างบนเห็นไหม ข้างตู้เย็นนะ
เราก็ไม่เข้าใจ ไอดอนเข้าใจ ไม่เข้าใจ
จะเข้าใจอะไรเก็บหนังสือ
ขอตายครับ